วันนี้มากับหนัง feel good ค่ะทุกคนจะบอกว่าติดเทรนด์ใน Netflix แล้วนะคะทุกคนแล้วก็เป็นที่พูดถึงเยอะมากนะคะทุกคนทางเราก็ไปดูมาแล้วค่ะทุกคนแล้วก็แบบมัน feel good จริงนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือหนังเรื่องโคด้าค่ะหัวใจไร้เสียงนั่นเองเรื่องราวของรูบี้รอสซี่ค่ะทุกคนเด็กสาวนะคะ ที่เกิดในครอบครัวชาวประมงค่ะทางครอบครัวยกเว้นเธอนะคะเป็นผู้พิการทางการได้ยินหมดเลยค่ะทุกคนหรือว่าเป็นคนหูหนวกนั่นแหละทำให้เธอนะคะต้องเป็นล่ามภาษามือให้กับคนในครอบครัวตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่าเวลาที่ออกเรือเนี่ยมีกฎหมายที่ว่าต้องมีคนที่ได้ยินเนี่ยอยู่บนเรือด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะคะทุกคน เธอเนี่ยก็เลยเป็นคนสำคัญค่ะในครอบครัวเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับอาชีพของคนในครอบครัวของเธอด้วย เรื่องพีคนะคะก็คือว่าเธอเนี่ยเพิ่งมาค้นพบตัวเองค่ะว่าเธอเนี่ยรักในการร้องเพลงมากๆนะคะทุกคนซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอต้องเลือกนะคะ ระหว่างครอบครัวค่ะแล้วก็อนาคตของเธอที่เธอเนี่ยจะได้ทุนนะคะ เพื่อที่จะไปเรียนในวิทยาลัยดนตรีค่ะทุกคน อีกทั้งเธอเนี่ยจะต้องพิสูจน์นะคะความสามารถของเธอค่ะเพราะว่าครอบครัวของเธอเนี่ยไม่ได้ยินเสียงร้องเพลงของเธอนะคะแล้วเธอจะทำยังไงเพื่อที่จะพิสูจน์ความสามารถของเธอแล้วก็เธอจะบอกครอบครัวได้ไงว่าเธอทำได้ดีนะเพราะว่าครอบครัวของเธอไม่ได้ยินเสียงร้องเพลงของเธอค่ะทุกคน อันนี้เป็นหนังแบบหนังครอบครัวชั้นดีมากๆหนังครอบครัวที่แบบว่า feel good มากทุกคนที่สำคัญคือเพลงเพราะมาก mood and tone ก็ดีมากนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมากๆเลย ใครที่อยากดูนะคะ ก็ไปดูได้เลยใน Netflix ค่ะทุกคนเรื่องโคด้านะคะ